สวัสดีวันนี้อยู่กับผมต้นนะครับผมวันนี้ อยู่ในเกม Roblox นะครับผมโหมดตกปลานะวันนี้เรามากันที่เรือของใครไม่รู้นะครับผมเราติดเรือมากับเขาเว้ยเราเพื่อที่จะมาตกปลาตอนนี้เราก็อยู่ประมาณ ห่างจากท่าเรือแจ็คสันประมาณโหไกลพอสมควรนะครับผม วันนี้เราออกมาตกปลานอกสถานที่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรืออะไรเนี่ยอยู่ข้างหน้าเออโอเค เดี๋ยวเราจะฟาดเบ็ดไปนะครับผมเพื่อหาปลากันนะ เรามีพนักงานขับเรือส่วนตัวยัดเข้ไม่ใช่ละติดเข้ามาติดเข้ามาเดี๋ยวเราดูว่าจะได้ปลาอะไรนะ มาแล้วครับผมตอนนี้ฟองขึ้นหรือยัง เฮ้ยมีฟองแล้วท่านผู้ชมปลาอะไร มีปลาแปลกๆให้เราตกกันไหมเนี่ยฮะ โอ้เรือเยอะเหลือเกินนะรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คึกคักมากๆเลย ยัดแค่ได้ปลาอะไรวะตัวเขียวๆยัดเข้ โอเค E คืออะไร E คือยืนอ๋อยืนแบบนิ่งๆบนเรือ โอเคตอนนี้สหายเราก็ขับไปไกลมากเลยสหายอะไรไม่ใช่ละ <laughs> เออเขาจะเดินทางนะพาเราเดินทาง อันนี้คือผมไม่รู้จักเขานะก็ผมติดเรือมากับเขาไงหน้าด้านโดดขึ้นมาโง่ๆเนี่ยเออ แต่ก็ดีนะเดี๋ยวเราจะตกปลาให้ไปไกลกว่านี้ดีกว่านะ ตอนนี้ก็ออกจากท่าเรือแจ็คสันประมาณไกลมาก เฮ้ยเรือจมหรือไงวะเฮ้ยพูดเป็นเล่น โอ้โหใครตกได้ปลาฉลามปะ เฮ้ย อย่าว่าเถอะเรือจม เฮ้ย คือยังไงเนี่ยครับผมตอนนี้ อย่าบอกนะสู้กับปลาพวกนี้ เอ้ย โดนโดนอือกูโดนปลาแดกเฮ้ยตาย เฮ้ย เหลือแต่หัว เฮ้ยกูโดนปลากินเลยเหรอมันน่ากลัวจังวะ มันใช่แนวแล้วแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเราจะติดเรือไปกับคนอื่นดีกว่า เรือคันเดิมไปไหนแล้วว่าจะมาเกิดใหม่ปะไปด้วยไปด้วย เอ้าจะไปกับเขาแม่งสึกตกน้ำใช่งั้น <laughs> เอาไม่ไม่โหอะไรวะเนี่ยกูเนี่ยมั่วชิบหายเลย มั่วชิบหายวายป่วง เดี๋ยวเราจะติดเรือเฮ้ยเรืออะไรวะนี่มันน่ากลัวจังวะ เสียงดนตรีประกอบมันก็น่ากลัวเหลือเกินเฮ้ยไปด้วยได้ปะ เอ้ากูไปโดดลงน้ำอีกแล้ว เสียงดนตรีในเกมก็ ลุ้นระทึกเหลือเกิน ได้ปลาอะไรวะโอ้โหได้ปลาปลาหางนกยุงปะเนี่ย ยี่ในเพื่อนเขาติดเรือไปด้วยได้ปะ ไอเรือคันใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนวะเฮ้ยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม เออ อ้าวทำไมกูล้ม โอเคเราจะตกปลาบนเรือเขาเฮ้ยนายต้องขับเรือไปนะเว้ยเราขอไปด้วยดูคันนู้นไปนู่นแล้วเรือโอ้โห โอ้โหไม่ทันเลยเฮ้ยมามาเราไปจุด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 โอ้คนจีนด้วย คุณหน้าด้านเกินไปป่ะวะเนี่ยมาโดดขึ้นเรือเขาเนี่ย มันจะพาเราขับไปไหนวะไม่เอานะเว้ยขับไปตายไป <laughs> มาเราตกปลาตัวนี้จะได้ปลาอะไร อิดเค เรามีปลาอะไรบ้างตัวนี้ ทิ้งได้ไหมเนี่ย ปล่อยไปได้ไหม ปล่อยทิ้งได้ไหมเนี่ยเราอยากตกปลาตัวอื่นแทนวะ กดทิ้งไม่ได้อะปลาเนี่ยฮะ ถ้ากระเป๋าเต็มกูจะกลับยังไงเนี่ยวะ สงสัยต้องรอปลาวาฬแดกให้ตายแล้วก็กลับ <laughs> ไม่ใช่ละ จะทิ้งปลายังไงวะ เอาโอเคไปไหนแล้วเพื่อนกู เดี๋ยวเราจะมาตกปลาแถวนี้นะเผื่อได้ปลาดีๆนะผมหน้าด้านมาขึ้นเรือกับเขานะยิดแค่เบ็ดมันโคตรสวยเลย เติมไปกี่บาทวะเพื่อน เราไม่รู้เราสายฟรีนะเว้ย เราจะได้ปลาอะไร มาดิฟองขึ้นดิฟอง โถเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะมีนกด้วยเว้ยแล้วไม่มีอะไรเลย มา ตัวแรกของกลางทะเลของเราอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเรือจะจมเหรอ ปลามาโนเลียนปลานโปเลียนอะไรวะ เรือจะจมนะเว้ยเรือ เฮ้ยปลาอะไรวะเหมือนผมเห็นเลย จะบอกนะได้สองตัวไม่ใช่ละ <laughs> การที่มากับเรือชาวบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะรอดปลอดภัยเฮ้ยยึดเข้ปลาหายาก็มา ในปลาหายาเออปลาการ์ตูน ปลานิโม เราตกได้อีกไปว่าเฮ้ยเหมือนน้ำทะเลจะซัดมาใจเย็น เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะกู มาคว้างไปทางนู้น จะได้ไร ดูนะทุ่งทะเลทุ่งทะเลบ้าเลยทะเลอันกว้างใหญ่เอากูจมน้ำ เฮ้ยทิ้งกูอยู่กลางทะเลเลยเหรอ กดเสกเรือก็ไม่ได้อีกโอ้โหสวยแล้วกู กูดำน้ำลงไป ล่าปลาวาฬเลยวะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ทะเลลึกนะท่านผู้ชม มันจะเงียบเงาเอากูมาโยนเบ็ดอะไรเดี๋ยวนี้เอาเบ็ดกูก็กระเด็นไปนู่นเฮ้ยใจเย็น ไป ตกปลาที่เกาะภูเขาไฟ อ๋อใครมาก่อไฟแถวนี้ปะ มานะครับผมปลาตัวที่สอง มีอะไรบ้างอย่าขอปลาวันขอปลาวานได้ไหมวะ มีตกได้ปลาวานป่าวะเออปลาตัวเดิม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตกทางอื่นบ้างไปนี่เราดูแผนที่ในเล็กๆเนี่ย ให้มีคนมาด้วยป่ะฮัลโหล เฮ้ยมันมีทางไปไหนวะนั่น ว่าไปสู่มิติใหม่หรือยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปเราชอบอะไรใหม่ๆเฮ้ย มันไปโผล่ไหนวะท่านผู้ชม เอ็ดเคตอนนี้ มันตกปลาในนี้ได้ปะวะ ตกปลาในลาวามีปะวะ ดูเหมือนว่าคุณต้องการคันเบ็ดพิเศษในการตกที่นี่ คุณต้องใช้คันเบ็ดพิเศษอย่างนั้นหรือ แสดงว่าเราตกที่นี่ไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็ไม่มีความหมายก็วิ่งกลับไปข้างนอกไหนเราดูคนอื่นเขาตกได้ไหม มันเข้ามากันทำไมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันให้ตก ว้ายแล้วต้อง วี ไอ พี อีกใช่ไหมเนี่ยฮะ มางั้นเราจะไปที่อื่นกันนะครับผมเราจะไปทะเลฝั่งนู้นเออมันมีอะไรไหนมีบ้านคนมีคนปะวะ เราจะมาตกกันเลยนะ จะได้ปลาอะไรเดี๋ยวเราจะตกปลาครบก็ จะไปขายให้แคตเตอร์เหมือนเดิม โอเค มาเลยครับผมปลาอะไรมา มาเลยเต็มที่ว่าปลาอะไรตัวเล็กโถเห็นเลยนะนั่น อย่าบอกนะปลาหางนกยุงเหมือนเดิมเนอะ <laughs> อุ้ยแต่สีทองว่ะเวอร์ชันใหม่แค่ ว่ามีคนมาด้วยเว้ยขับเรือมาเองด้วย โอ้มีคนขับเรือมาเองด้วยเว้ยดีจังโว้ย ส่วนเราก็ ตกปลาไปเรามีเรือโง่ๆอยู่คันนึง ซึ่งมันช้ามากเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อเรือนะครับผมท่านผู้ชม เราจะได้ปลาอะไรเอ่ยรอบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าปลาแปลกๆขโมยเรือได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ เข้าบ้านคนได้ไหมเนี่ยมีใครอยู่ไหมไม่มี ก็เสียมารยาทนะเข้าบ้านคนมั่วซั่วเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะไปทางอื่นมั่งโหอยู่ทางเดิมมันเบื่อใช่ไหมล่ะกระเป๋าเราใส่ปลาได้อีกประมาณสี่ตัวนะครับผม ขึ้นนี้ได้ปะสูงสูงนี่ตกปลาแบบสูงสูงเลยนะ อีหูนั่นเกาะอะไรวะนั่นข้างหน้าเรา อ๋อน่าจะเป็นเกาะที่เราเคยไป อี พี ที่แล้ว ซึ่งกูขับเรือไปแบบนานเลย <laughs> โถถ้ารู้ว่ามีบัฟผมบัฟไปแล้วปะเนี่ยโถ มาดิ อะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เคค้นพบสปีชีส์ใหม่แล้วว่า มันสามารถดูปลาในกระเป๋าเฮ้ยปลาอะไรมาอีกใจเย็นๆปลาหนีไปแล้วอะไรกูยังไม่ได้ฟาดเบ็ดเลย เดี๋ยวใจเย็นเราไปดูปลาก่อน ทำไมมันไม่ให้ดูปลามันให้ดูแค่ในช่องเล็กๆเนี่ย อ๋อนี่คนเพื่อบินไปเกาะอื่นแล้วตกอยู่นี่ดีกว่าแล้วก็บินกลับไปขายปลาแคสเตอร์เหมือนเดิม มาตกไปอ๋อมีสหายด้วยอ๋อนี่มีกระเป๋าแบบเรืองแสงได้ด้วยยิดเค อาร์ จี บี อาร์ จี บี ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะ ยิดเคจริงเป็นคุณจับได้ปลาบลูกิน ปลาหายากด้วยเหรอ มาเดี๋ยวเราจะกลับ เกาะกันนะครับผมเราตกปลาอีกสองตัวนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นั่นเช้าแล้วใช่ไหม โอเคมาดิปลาอะไรแปลกๆขอแบบเด็ดๆทีเด็ด ยิดแค่ level up ด้วยเว้ย ปลาอะไรปลาแบดเหลืองปากเล็กน่าจะเป็นปลาหางนกยุงเหมือนเดิมโอ้เบ็ดไอ้นี่มันเท่ไปต้นมะพร้าวด้วย เฮ้ยเราปลาอะไรมันมันตกโคตรไกลเลยตกในดินทรายสัตว์ <laughs> เฮ้ยเลย เอาดิ มาดิครับมาดิครับ มา ปลาเบ็ดเหลืองปากเล็กโอเคเดี๋ยวเราจะบินกลับเกาะกันนะครับผมตอนนี้ปลาแล้วก็ได้ครบแล้วไปเราจะบินไปเกาะแจ็คสันกันนะครับผมท่าเรือแจ็คสันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกูจะไปขายปลาให้แคตเตอร์แล้วก็ จะไปแล้วแหละคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงนี้นะ โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ตอนนี้เราก็ขายปลาได้ราคาเท่าเดิมไปสี่ร้อยหกสิบบาทก็หนีไม่พ้นโอเคก็จะประมาณนี้ กูกดกดขายไปแล้วเออมาโอเค บ๊ายบายไปแล้วนะท่านผู้ชมไปแล้วอย่า